กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ น้องกีตาร์ของเราเนี่ยมูลค่าคลังเนี่ยเหลือน้อยมากเพราะน้องเขาเนี่ยเล่นเซตใหญ่เซตโตอะคนดูคือเอาเรื่องอะผมกับพี่ปักเนี่ยก็เลยพูดกันว่าถ้าเราได้ของแดงเนี่ยเราจะให้น้องเขาแต่ว่าไม่ได้ให้แบบง่ายๆนะครับ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
กีตาร์เนี่ยเอา
ยังไม่เสร็จเลย
อะไรนะแต่ว่าต้องร้องเพลงหนึ่งเพลงนะ โอเคไหม
เอาเลยพี่
<laughs>
<laughs>
อะไรวะ
พอบอกว่าร้องเพลงไม่เอา <laughs> ไม่เอาอ่ะเป็นพี่พี่เอานะเว้ยร้องเพลงหนึ่งเพลง
สงสัยเนี่ยน้องกีตาร์ก็คงจะเขินนิดหน่อยนะครับเลยไม่กล้านะ
ยอม เป็นจริงนี่เหรอพี่
เผื่ออาจจะเป็นเพลงง่ายๆก็ได้
เออเพลงช้างน้อยก็ได้
เออ อาจจะเป็นเพลงอะไรก็ได้ที่
แต่นี่
พี่เราเคยร้องมาเมื่อตอนเรียนนะ
แมวทองคำ
ว่าไงพี่
แมวทองเฉยๆ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใครวิ่งตามไปเพื่อนมิก
ตั้ง
ฮะ
sorry sorry บอท
บอท
ผมช่วยมันวิ่งตาม
กีตาร์มานี่ดิ
งัดงัดงัดไปพี่
อืม
ต้องลองนะให้เวลาคิดเพลงมาจะเอาเพลงอะไรที่ตัวเองร้องได้
ได้ปะได้กล่องแดงจริงเหรอ
ได้ของแดงดิ
เอ้ย จ้า
จริง
เป็นพี่พี่เอาแล้ว จริง
คนหรือเปล่าพี่นั่นเหรอ
ได้สิงโตด้วย
โอ้โหตัวมีเซฟพี่
เฮ้ยเอาไปใส่ก่อนไม่เป็นไร
ร้องเพลงไปตายนี่ไม่เอาแล้วพี่
ไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยพี่ปักได้ของแดงแล้วนะครับ 2ชิ้นเห็นบอกว่ามีสิงโต1กาน้ำชา1นะครับ
ยัง
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าพี่ปักได้จริงไหม
รอ รอทางออกก่อนพี่
มานี่ ฮะ
รออยู่ทางออกก่อน
ได้อะไรพี่ปัก
นี่มาร้องนี่ให้น้องมิกดูด้วยเนี่ย
ได้เจอกันเหรอ โอ้ยเป็นพี่พี่เอาแล้ว เร็วรีบร้องเร็วนูตี้อีกตี้มานู
เอาเร็วเอาเพลงอะไรก็ได้
เร็ว
เอาแบบเสียงเพราะๆแบบ
รออยู่ทางออก สิงโตไม่มีเซฟ รออยู่ทางออกเหรอพี่
ไม่เป็นไร พี่ให้น้องไป หยิบไปก่อนก็ได้เร็ว
เร็วมีตี้มาแล้วเร็ว
เร็วเดี๋ยวตายก่อนไม่ได้นะเว้ย
ผมนี่รอฟังเลย <laughs> คนดูรอฟังอยู่กีตาร์เร็วเร็ว
นี่ เออนี่
เร็วของแดงเนี่ย
พี่ให้จริงนะสิงโต
เออไม่เอาลาว ดูดิคนดูวิ่งไปแล้วอ่ะเป็นผมเอาแล้วเนี่ย การน้ำชานะเนี่ย
เออ
คน
เฮ้ยเหี้ยคนมาพี่ปักเออ
เฮ้ย สิงโตอยู่เซมไหมพี่ ออกมาจากไอ้มิกอะ
ไอ้เหี้ย
ตาย
แม่ง
เฮียนี่มาไงเนี่ย
มันเนียนมามันยิง
คนกำลังคุยกันสนุกสนุก
ผมนี่รอฟังเลยผมอ่านคอมเมนต์อยู่พอดี
คุยกำลังเพลินๆดันมีคนเข้ามาเรียบร้อยครับผมตุย
กีตาร์พี่ยังให้โอกาสน้อง
ลองนะพี่ กำลังขึ้นไป
เนี่ยพี่ คนมาเดี๋ยวมันจะไม่รอดพี่รอรอดค่อยร้องพี่
เฮ้ย เออนะคิดเพลงมานะ
พี่ปักได้สิงโตด้วยเหรอ
ได้สิงโตด้วย
จริงเหรอ ช่วยเพื่อน ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่งตายไปอีกหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตายหนึ่ง
สวย สวยสวย เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวอยู่ไหนไม่รู้ คือตอนนี้เนี่ยมีภารกิจนะครับคุณดูเราต้องรักษาของแดงเพื่อที่ให้รอดนะครับเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยได้ของแดง2ชิ้นเลย
ให้กีตาร์มาออดิชั่น
เดี๋ยวจะ คนดูพี่มิกเยอะไหม
ลุกจัง
โอ้
จริงๆแล้วพี่จะให้
10
จริงๆจริงๆแล้วพี่จะให้การน้ำชายก็ได้แต่พี่อยากให้สิงโตน้อง
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออใช่สิงโตแพงกว่า
เออมันต้องรอทางออกกับพี่นะ
ใช่
มัน
โอ้สวัสดีคนดู 100
เซฟมัน
ไม่ได้พี่จะให้ตรงนี้
คนนะครับ โอ้ยกีตาร์เขารอดู
พี่ต้องให้ตรงนี้เท่านั้น
น้องร้องเพลงอยู่อะ รอดูน้องคนนั้นร้องเพลงเพื่อที่จะได้ของแดงออกไปให้ได้ โอ้
สวัสดีคนดูทั้ง38ล้านคน
โอ้กีตาร์
ที่กำลังดูอยู่
น้องคนนั้นไม่มีตังค์แล้วเหรอใช่ครับน้องเขาไม่มีตังค์แล้วเนี่ยพวกผมมาหาของแดงให้น้องเนี่ย
โอ้ย
ตังค์เขาเหลือ100,000
ได้ของแดง2ชิ้นเลยคุณดูเป็นกำลังใจให้น้องด้วย ตอนนี้น้องไม่ยอมร้องเพลงอ่ะ
ดูดู ดูเขาผมไหม
เนี่ยเดี๋ยว spoil มิกก่อนก็ได้ว่า สิงโตจริง
ตอนแรกเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าพี่ปักได้สิงโตจริงๆนะแต่ไปดูครับว่าพี่ปักได้อะไร
พี่ระวังหัวนะ พี่ปักระวังหัวนะ โอ้จริงด้วย
ตอนนี้ยิงไปกี่ตัว ผมยิงไปสองพี่
ขอสักเพลงขอสักเพลง
รอ
ตัวนี้พี่ยิงไหมวะ
ดูกีตาร์ร้องเพลง
ดูชื่อก่อนเขียนมาแล้ว
สิงโตกีตาร์
เออดีเวทีพอดีเวที
เอาเร็ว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 
โอเค
เร็วคนดูรออยู่กีตาร์
ยังไม่ร้องเลยกูขำก่อนแล้ว
นี่ <laughs> นี่ก็รอดูอยู่เนี่ยกีตาร์ ร้องดิเร็ว ไม่ต้องเขินของแดงอยู่ตรงหน้าแล้วน้อง ไอ้ยขวามืออะไรมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่ได้
โอ้ยคนหรือเปล่าพี่
มันไม่ใช่หรอกเร็วเดี๋ยวสิงโตเข้ามือด้วย
เร็วสิงโตอดนะพี่บอกก่อนนะนี่คนดูรอดูอยู่เต็มเลยเนี่ย
งัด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 
น้องน้องเลยน้องเข้าป่านะ
ขออารมณ์มากกว่านี้ใส่อารมณ์เข้าไปมากกว่านี้
โตหนีเข้าป่านะเลย
เดี๋ยว เร็ว เดี๋ยว
งัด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 
ร้องดิ
โอ้ยเอาไป อะไรวะ อ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะ เดี๋ยวไป
ฮะ
เย่กีตาร์ได้ของแดงแล้วนะครับ1ชิ้นดีใจด้วยน้องชายแต่น้องมันก็คงจะเขินนะครับ
เคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของ ขอจิงโตคืนด้วยขอจิงโต
มันไม่กล้าร้องตั้งแต่แรกนะ
ยังไม่มีจับ
เกมนี้ก็รอดหมดทุกคนเลยนะครับ มีผมคนเดียวนะที่ไม่รอด ก็ไม่เป็นไรเห็นน้องกีตาร์อิ่มพี่มิกก็ดีใจแล้ว
แล้วเหลือ
ของแดงพี่ต้อง400,000ผมได้จากศพไปอีก300,000พี่
เออไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าพี่ได้เดี๋ยวเองก็ร้องอีกเดี๋ยวพี่ให้เองร้องอีก
เอ้ย <laughs>
เดี๋ยวยังมีพี่อีก
โอ้โหไป
แล้วพอมาพรุ่งนี้ก็บอกว่าพี่ผมล่มแล้วพี่ ล่มทุกวันเลยกีตาร์
โอ้สวัสดีครับพี่นก
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แกล้งน้องแบบสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับคุณดู ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
กีตาร์ กีตาร์ เอาเงียบแล้ว ได้ของแดงแล้วเงียบ ไม่รู้จักแล้วมั้ง เงียบจริงด้วยทีนี้ กีตาร์
ไม่ ไม่ฟังเลยพี่
ฟัง